ท่านผู้ชมค่ะนี่คือบรรยากาศนะคะของบริเวณด้านข้างของห้างแฮรอดนะคะ ซึ่งพอออกมาจากสถานีไนท์บริดจ์นะคะก็เดินขึ้นมาเลยค่ะก็จะเห็นประตูทางเข้านะคะเพื่อนๆก็ วันนี้นะคะฝนตกค่ะช่วงนี้ก็เป็น ช่วงที่อากาศเปลี่ยนนะคะอุณหภูมิเปลี่ยนค่ะ เฉอะแฉะไปหมดนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านผู้ติดตามนะคะตอนนี้ลูกคุณหนูยูเคมาอยู่กันที่ด้านหน้าบริเวณของห้างแฮรอดนะคะวันนี้สาเหตุที่มาที่เนี่ยเป็นเพราะว่าเดี๋ยวตอนเย็นนะคะคุณย่าจะมาทานข้าวที่บ้านแชมก็เลยบอกเชฟทอมว่าเดี๋ยวจะมาซื้อนะคะ ของหวานนะเมนู dessert นะคะที่แฮรอดก็เลยนั่งรถไฟเข้ามาในลอนดอนค่ะเดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้แชมจะซื้ออะไรนะคะไปเป็น ของหวานสำหรับอาหารมื้อนี้ค่ะ นี่ก็คือบรรยากาศภายใน food hall นะคะของห้างแฮรอด ก็เริ่มต้นกันด้วยที่มาการองค่ะนะคะเจ้านี้ก็อร่อยค่ะเพื่อนๆค่ะนะคะใครเป็นคนที่ชอบมาการองนะคะแนะนำว่าต้องมานี่เลยค่ะลาดูเล่นะคะอันนี้ก็เป็นหนึ่งในสาขาของเขานะคะลาดูเล่ปารีสนะเพื่อนๆวันนี้เนี่ยฉันคิดว่าเดี๋ยวฉันก็คงจะซื้อนะคะลาดูเล่ก็มาการองนะคะไปเป็นของ ขวัญของฝากนะคะแล้วก็เป็นอาหารเป็นของว่างทานเล่นให้กับคุณย่านะคะแล้วก็เชฟทอมด้วยนี่ค่ะปิตาชิโออร่อยมากจ้าแบบเป็นกล่องก็มีนะคะช่วงนี้ก็ใกล้กับเทศกาลคริสต์มาสแล้วนะคะทางราดูเล่เนี่ยเขาก็ทำเป็นแพ็กเกจจิ้งที่แบบว่าน่ารักค่ะกุ๊กกิ๊ก นี่ก็เป็นขนมนะคะของแฮรอดเขาเองนะคะจะบอกว่าอร่อยมากนะคะ ฉันทานมาหลายเมนูแล้วชอบอะอร่อยอันนี้เป็นมะม่วงค่ะ ดูสิคะช็อกโกแลตจ้าช็อกโกแลตโอ้ยน่ากินทั้งนั้นเลยค่ะ นี่ก็นะคะเป็นกาแฟค่ะเดี๋ยววันนี้ก็จะซื้อกาแฟกลับไปบ้านด้วยนะคะกาแฟของแฮรอดที่เป็น signature เนี่ยอร่อยเอากลับมาที่เค้กอีกแล้วจ้านะคะวันเกิดอะไรเนี่ยซื้อได้เลยนะเนี่ยดูสิเพื่อนๆน่ากินทั้งนั้นเลยค่ะ มูแรงนะคะมูแรง ตอนนี้ก็ น่าทานนะคะ นี่ทีรามิสุค่ะทีรามิสุของโปรดของเชฟทอมนะคะ ใช่ไหมโอ้ใช่ทีรามิสุทีรามิสุ เราเคยทำกันแล้วว่าแต่มันไม่คงไม่อร่อยเท่าแฮรอดนะจ๊ะ ก็contain แอลกอฮอล์ด้วยทีรามิสุเนี่ย นี่ นะคะ ให้เพื่อนๆได้ชมบรรยากาศกันนะเพื่อนๆค่ะ วันนี้มาแฮรอดทั้งทีเนี่ยนะ ก็ส่วนใหญ่อย่างอื่นฉันไม่ค่อยสนหรอกค่ะ ก็จะชอบอาหารชอบขนมของเขามากกว่านะคะ เป็นคนชอบทานนะ ก็เลยจำเป็นที่จะต้องพาเพื่อนๆมาดูกันนะคะ แล้วก็อยากแบบว่า กินของอร่อยอร่อย ถึงบ้านแล้วนะคะ นี่ก็ขนมนะคะที่เราไปซื้อกันมานะ ก็ลาดูเล่ค่ะ แล้วก็ส่วนอันนี้ก็เป็นขนมจากแฮรอดนะคะไหนดูอาหารซิ Let's have a look at our dinner tonight. Ooh, Chef Tom, what you make, baby?
Spaghetti bolognese.
Spaghetti bolognese นะคะ ฝีมือเชฟทอมนี่ ก็เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะทำให้ย่าเอง ตอนแรกชมว่าแชมจะทำอาหาร ไทย
Look at that.
ดูสิคะสามี น่ากินไหมอ่ะ And then spaghetti, have we got fresh one, yeah?
Yeah.
So we have now fresh spaghetti. So this bolognese sauce.
Mm.
ไม่ได้กินนานมาก FC จ๋า อร่อยมาก Nice, baby. Look at the boy. Look at the boy. Boy ครับ บอยเหรอบอยจะกินนะ เก็บเข้าตู้โอเค รู้เรื่อง ถึงบ้านแล้วเพื่อนๆนะคะ เมื่อกี้ก็เชฟทอมมารอรับแชมป์ที่สถานีรถไฟนะ ก็พร้อมกับถือขนมขนมมาเลยค่ะเพื่อนๆวันนี้ฝนตกอากาศมันก็บ้งอะนะคะ อย่างที่พาเพื่อนๆไปเมื่อเช้าที่ แฮรอดนะ ก็ ผู้พอมาถึงเนี่ย คุณสามีก็จัดบ้านเป็นที่เรียบร้อยเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวคุณย่าก็จะมาทานข้าวกัน แล้วเดี๋ยวฉันจะเก็บภาพบรรยากาศให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ เพราะว่า ตั้งแต่ที่เราซื้อบ้านกันเนี่ยนะ ก็ ยังไม่ได้ชวนใครเลยนะคะ ย่ามาวันแรกนะคะ วันเดียวตอนนั้นที่ย่าเขามาดู ตอนที่เราเพิ่งซื้อใหม่ ๆ นะย่าเขาก็มาดูมา สแกนให้เราว่าเฮ้ยบ้านอะไรยังไงบ้างนะมาย่ามากับคุณพ่อแล้วก็คุณป้านะขนกันมาหมดเลยค่ะ มาช่วยกันดูให้หลาน ก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยก็จะถือว่าเป็นโอกาสวันแรกนะคะ ในรอบ1 ปี ตั้งแต่ที่ซื้อบ้านมาเป็นวันแรกที่ย่าจะมาดูบ้าน เพราะว่า เข้าใจปะตอนแรกๆกับเพื่อนๆฉันซื้อบ้านหลังนี้มานะ ก็ต่อเติมนั่นต่อเติมนี่ก็ยังไม่ได้สะดวกที่จะเชิญญาตินะคะ เชิญป้า เชิญย่าเชิญใครใครมา แต่ว่าพ่อเชฟทอมเนี่ยเขาก็จะมาช่วยทำนั่นทำนี่ตลอดนะคะ ก็อยากจะบอกว่ามันเหนื่อยค่ะนะคะ ในการที่เราพอซื้อบ้านเสร็จนั่นนี่นู่นหลายอย่างเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเพื่อนๆฉันก็เลย ที่บอกฉันนั่นก็คือเป็นสาเหตุหนึ่งนะคะ ที่ฉันไม่ได้ทำคลิปและอีกสาเหตุที่ฉันบอกไปก็คือ ฉันอยากให้เวลาส่วนตัว อยากให้เวลาครอบครัวนะคะ แล้วที่สำคัญก็คือเราไม่อยากที่จะถ่ายสามีเราพร่ำเพรื่อนะคะ เพราะว่าสามีเราเป็นคนที่เขาไม่ได้อยากอยู่หน้าสื่อเยอะนะคะ โอเค ผ่านๆโฉบๆไปมาได้ แต่ว่าถ้าให้จะมานั่งถ่ายเต็มๆอย่างเงี้ยนะเขาไม่สะดวกเราก็เลย ตอนนี้คุณสามีอาบน้ำอยู่นะคะ แล้วเดี๋ยว เราจะเปลี่ยนกันแต่สิ่งที่ฉันอยากจะทำเพิ่มเติมก็คืออยากจะ ทำห้องน้ำใหม่ เพราะว่าห้องน้ำเก่าเนี่ย ห้องน้ำที่มากับบ้านตัวนี้นะ มันเป็น shower แล้วฉันไม่อยากได้ shower ฉันอยากได้เป็นอ่างอาบน้ำเล็กๆนะ นั่นแหละ ก็เลยเดี๋ยวต้องทำกันไปเรื่อยๆนะคะ ไว้เดี๋ยวก็ ถ้ายังไงเดี๋ยวฉันจะอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูกัน ก็บอกแล้วว่าลูกคุณหนู UK come back แล้วนะคะ โอเค ไป Baby come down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  baby come down no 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 กี้ครับ กี้ครับ เอากี้
No,
<laughs> Thank you. กี้ครับ
I used my sat nav to get over here.
That's okay. Doggy job.
Hi, Grandma.
Oh, wow.